สวัสดีค่ะ นิชาภา เขียวพิมพ์นะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทสยามนิสสันเมืองหนองบัวลำภูนะคะ วันนี้ตุ๊กจะมาพูดถึงความประทับใจในตัวของแบรนด์นิสสันในตัวของ นิสสันนะคะ ซึ่งรถนิสสันนะคะจะอยู่คู่กับคนไทยมานานมากนะคะ ก็คือที่เราฉลองไปก็คือไม่กี่เดือนที่ผ่านมาคือ 70 ปีนะคะ ซึ่งนิสสันจะอยู่คู่เกษตรกรของคนไทยมานะคะ ก็คือนิสสันของเราจะเน้นในความแข็งแกร่ง ความทนทานนะคะ สมรรถนะในการใช้งานที่ดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็นิสสันจะไม่ หยุดการพัฒนานะคะ ทั้งเทคโนโลยีในส่วนของระบบความปลอดภัย รูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงามขึ้น และก็มีรูปลักษณ์ มีแบบรถที่ให้เลือกหลากหลายมากมาย มีทั้งรถประหยัดน้ำมัน รถครอบครัวนะคะ รถอเนกประสงค์นะคะ รถบรรทุก ซึ่งนิสสันเราจะได้ทุกรูปแบบนะคะ ซึ่งทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจ ก็คือ เดินเข้ามาที่โชว์รูมนิสสันก็คือสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอา รถลักษณะไหนที่เข้ากับตัวเราได้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือทำให้ลูกค้าประทับใจในตัวของแบรนด์นิสสันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเน้นในส่วนของความประทับใจก็คือหลังการส่งมอบนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะทำให้ลูกค้าเกิดความเป็นกันเอง เชื่อมั่นในตัวของเซลล์ เชื่อมั่นในตัวของแบรนด์นิสสัน เชื่อมั่นในบริษัท นิสสันด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเน้นมากเลยนะคะสำหรับบริษัทสยามนิสสันเมืองหนองบัวลำภูของเรานะคะถ้าใครสนใจในตัวของนิสสันมีทั้งรถอเมร่ารถ เทอร่ารถคลิกรถกระบะนาวาร่านะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ก็คือตุ๊กนิสสันหนองบัวนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0819655378 สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ